สวัสดีครับเรามาดู ทีมงานกำลัง จูนรถให้เสี่ยแบงค์นะ ตัวนี้นะเป็น อี ที อี ที ร้อยห้าห้าแล้วครับ ไหลดีนะครับไหลดีเป็น อี ที อ่าแคมเอ็กหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวนี้ช่างวัดจัดให้ครับ อันออสนิรนามนะครับ ตัวนี้เป็นออฟสามร้อยจัดให้นะครับ อันนี้เป็นเสียแบงค์นะครับเสียแบงค์ เครื่องร้อยสี่ อ่าร้อยสี่ยัดสปริงนี่เสียลงครับร้อยชักร้อยนะครับร้อยชักร้อยอ่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะ ความมันใกล้เข้ามาเรื่อยแล้ว นี่ครับจากออฟสามร้อย ก็ ครับ เสียลมยังไม่เร่งนะครับเอากันว่าไล่หมดไล่ขยี้กันแล้วโอ้โหภาคไม่ถูกเลยรถเยอะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบนี้นะครับรอบนี้ ระหว่างร้อยชักร้อยกับเอ่อ ไอ้ ลูกร้อยชักเดิมนะครับ บ้าไปแล้วครับช่างครับบ้าไปแล้ว ท่อขาดไปแล้วครับท่อขาด นี่ลุยโชว์เลยนะครับ อันนี้กบเหมืองครับกบเหมืองไปช่างเขาบอกธรรมชาติ โอ้ยสบายสบายอยู่แล้ว โชว์ เสียงทุเรศว่ารถแกนะท็อป เสียงยังไงแจ่นนั่น ช่างออฟใช้ใบ หน้าหกแล้ว วงยี่แปดใบหน้าหก อย่างอะไรมันปังปังปังโขงดังมากวะเนี่ย มาริมเนี่ยไม่ลอมหรอก เขาจอกลึกตรงโน้น เอาฮึบไป กระจอกมาก แต่เรากระจอกลมแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก บ้าบ้า บ้าใบแล้วของคนดีอย่างนี้นี่ แต่เป็นล้อพวนกระโบนี่วิ่งสบายแล้วไม่ต้องน่าเลยวิ่งจวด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 ข้ามไปเลย ครับ ตรงไหนที่ว่าเข้าไม่ได้นี่ช่างออฟพยายามเก็บให้หมดนะ อ้าวโธ่สบายสบาย ก็เลยก็เลยอ่ะลุยลมได้อ่ะ สามคันนั้นไม่กล้าสี่คันนั้นไม่กล้าครับ เอาได้เหรอช่างเราแบบสุดยอด ก็มีทรุดบ้างนิดหน่อยนะครับไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวจะก็เก็บตรงนี้อีกรอบนึงช่างเขาบอกแหมมันไส้จริงๆมันย่ำไม่ได้เลย เออเป็นไรย่ำไม่ได้ เจ้าของนาบอกแล้วนะว่าเป็นเอ่อร่องเหมืองเก่า ทางออฟร้านครับคนร้าน